สวัสดีครับวันนี้ครับจะมาส่งรถขุดโคมัสุ PC 45 รุ่น 7 นะครับ วันนี้จะส่งรถขุดไปจังหวัดสุพรรณบุรีไปใช้งานไซต์ก่อสร้างครับจะ มีอะไรบ้างที่เราจะทำให้ลูกค้าวันนี้พามาดู จัดการใหม่คือทำสีทั้งคันทั้งหมดนะครับแล้วก็มีติดลาย piping กับหัวกระแทกนะฮะตัวนี้แล้วเราก็จะติดตั้งไฟ LED ด้านบนให้4ดวงครับตัวนี้ก็สว่างมากที่เราจัดการให้ครับแล้วก็จะมีชุดแอร์ครับที่เราติดเหมือนกัน ชุดแอร์ครับจะมีแอร์แขวนด้านบนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมแอร์ที่เราติดตั้งนะฮะ ครับเครื่องยนต์เดิมนะครับแล้วเครื่องยนต์เดิมก็จะเป็นคอมแอร์เป็นตัวนี้ ครับของเดนโซ่ครับผม ครับจะมีแผงออยล์ร้อนเป็นอลูมิเนียม ครับด้านนี้ครับ ตัวนี้ ครับ ก็เก็บงานถ่ายของเหลวทั้งหมดทุกอย่างนะครับให้รถพร้อมใช้งานทั้งหมดครับติดตั้ง ติดแอร์ใหม่ฟิล์มตลอดอย่างดีครับ ก็ตัวนี้รถขุดคันนี้ครับเราก็จะทำการถ่ายของเหลวทุกชนิดนะฮะก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกครับมอเตอร์ตัวเดินเอลสวิงนะฮะก็สภาพสมบูรณ์แล้วครับพร้อมใช้งานจริงๆเดี๋ยวส่งลูกค้าที่สุพรรณนะครับต้องขอขอบคุณครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับจอแสนสมหวังนะครับจากสุพรรณบุรีนะฮะครับที่ไว้วางใจเราก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ท่านร่ำรวยเฮงๆครับงานเข้าเยอะๆนะครับไปขุดเงินขุดทองเจาะทองกันเยอะๆครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งถึงแน่นอนนะครับเราก็
ตัวนี้มีหัวกระแทกติดให้ด้วยได้ใช่ไหมคะ
ขอบ ตัวนี้หัวกระแทกมีให้ด้วยครับเป็นหัวกระแทก
อ๋อ
ขนาดรถขุด4 ตันนะฮะตัวนี้ก็ เป็นของใหม่เลยครับ
โอเคลองขุดให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวเรามาได้ครับเดี๋ยวเรามาเทสหัวระบบหัวกระแทกที่เราติดตั้งกันดูนะฮะครับ
อ่า
โอเค ครับหัวกระแทกตัวนี้ก็จะเป็นของรถขุด ครับ4 ตันนะฮะที่เราติดตั้งเข้ามาใหม่ ครับ ครับสามารถไปใช้งานได้ใหม่เป็นของใหม่นะฮะครับ ติดตั้งให้พร้อมใช้งานจริงๆครับ
ตัวนี้ทางร้านเราติดตั้งหัวกระแทกให้เองนะคะ
ระบบก็พร้อมใช้งานครับตัวนี้
ลูกค้า request มาว่าอยากได้หัวกระแทก ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยประสิทธิภาพใช้งานค่อนข้างดี
ถ้าเทสระบบกันให้ดูครับใช้งานได้ดีครับ โอเคครับเดี๋ยว
โอเค
โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็เป็นรถขุดโคมัสุ 45 รุ่น 7 นะครับ เราก็มีการทำสีให้ใหม่ติดแอร์ติดฟิล์มถ่ายของเหลวทั้งหมดติดตั้งหัวกระแทก แล้วก็มีปุ้งกี่ด้วยนะครับ ปุ้งกี่ที่เราของเดิมติดรถอยู่เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้เลยนะฮะถ้าใครสนใจรถขุดทางร้าน JEN TRACTOR นะครับเราก็จะมีรถขุดที่นำเข้ามาอีกหลายรายการครับยังมีสต็อกที่ญี่ปุ่นที่อีกเยอะแยะมากมายนะฮะต้องการรถขุดแบบไหนยี่ห้อไหนสั่งเรามาได้นะฮะเราจะจัดหามาให้นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีที่ญี่ปุ่นเราก็จะส่งรูปให้ดูได้เลยนะฮะครับสามารถ จองไว้ก่อน หรือใครมั่นใจก็จองไว้ หรือใครไม่มั่นใจรอรถมาก่อนก็ได้นะฮะคันที่เราเข้ามาเราเช็คระบบให้พร้อมใช้งานจริงๆครับขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ติดตามชมนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ